ครับ เอาเบียดมาด้านหน้าเลยครับขยับเข้าในมาก่อนนะด้านในจะส่งครับรบกวนขยับเข้าในมาก่อนเลยครับ
มืดมาก
มาช้าจังลูก
ช้าจังเลยอ่ะ
แม่มาด้วยอาเจมป้าไปที่ไปที่ เจมได้พระหรือเปล่าป้าให้พระไป5 องค์อ่ะ เจมได้พระเปล่าป้าให้9 องค์นะให้ครอบครัวครบนะที่เป็นชินราชป้าอุตส่าห์ไปเช่าที่วัดมา เจม ของดีนะถ้าเจมมันเอาไปเล่มเลยนะ ให้ครอบครัว4 คนเลยนะ ขนมวันนั้นพาไปที่โน่นแล้วฝากไว้ให้ไงพอไปก็ไม่เจอเจม แม่ก็บอกว่าเจมผ่านแล้ว
เดินผ่านออกไป เดินผ่านออกไป
ไลออนแอร์ คนพาไป
ขออนุญาตเดินนิดนึงนะครับ ขออนุญาตถอยหลังนิดนึงนะครับให้น้องเดินหน่อยนะครับ ขออนุญาตนะครับ
สวัสดีครับ
เดินนิดนึงนะครับ
นั่นมาข้างหน้า
เจมส์ให้บัตรกับพี่ปูแล้วใช่ไหมครับ
ได้ใช่ไหมพระ4 องค์นั่นน่ะ
ขออนุญาตนิดนึงนะครับ
ไปเช็คอินนั่นนะครับ
ขออนุญาตให้น้องเช็คอินนิดนึงนะครับ
เขาจะนั่นอินละ
นะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
จ้ะไปเลย
ขอเบอร์หน่อยครับ
เขารู้กัน เมื่อคืนเราตี 4ยังแข็งแรงยังมา วันนี้ไม่มีคนนั่นนะ
เอาเงิน
คุณครูมันไม่ใช่ไม่ใช่
ไปรอตรงนู้นเลยไหม นี่ยังไงเดี๋ยวก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว น้องออกทางไหน เดี๋ยวไม่ทันนะก้อย คุณจะวิ่งไม่ทันเลยดิ เดี๋ยวฉันโทรหาแกดีกว่า
เรียนท่านผู้โดยสารนะครับที่ใช้นามสกุลว่า กิติโชคคุณนะครับ นามสกุลกิติโชคคุณนะครับกรุณาติดต่อที่ห้องส่งสัมภาระเคาน์เตอร์หมายเลข12ด้วยครับ
Attention please, passenger name Ali Asghar A. Passenger name Ali Asghar A. Would you please contact check-in counter number 12 Departure hall number 4 at Terminal 2. โปรดทราบขอเชิญคุณนพดล ธัญญานี คุณนพดล ธัญญานี กรุณาติดต่อเคาน์เตอร์บัตรโดยสารหมายเลข11บริเวณห้องโถงผู้โดยสารขาออก ชั้น 3 อาคาร 2
แป๊บนึงลูก ใช้
โปรดทราบขอเชิญคุณ สีสาย คุณ วี ศรีสาย กรุณาติดต่อเคาน์เตอร์เก็บบัตรโดยสารหมายเลข12บริเวณห้องโถงผู้โดยสารขาออก ชั้น 3 อาคาร 2
เจมส์โอ้โห
โอ้
بیا ازش کنارم عکس. بیا. بابا هم دوستی. نه جون.
بیا اله اله بیا برو.
برو.
ปลอดภัยนะคะ
ลงไปนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเย็นเราเจอกันเจอกันปลอดภัยนะคะน้องเจมส์น้องเจมส์
บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยนะ
ยืนแป๊บนึงบ๊ายบาย
แล้วเข้าไปลูก
Hurry up.
ครับ
หยิบอะไร บัตรประชาชนเหรอ อะไรวะ บัตรประชาชนตั๋วเหรอ เอาตั๋วแล้วบัตรประชาชนที่เปิ้ลเอาไว้ไหน ในซอง อ่ะ เจมส์ออปโป้มันซูมไม่ได้เป็นหรอ
เดี๋ยวอย่าลืมตุ๊กตาป้านะ
ทำไมมันซูมไม่ได้
ตุ๊กตาป้าฝากเข้าไปแล้วนะ
พรีเซนเตอร์ต้องช่วยหน่อย
ไม่ไปหวยเลย ถูกอะไรหวย
เดี๋ยวตั้งให้
เนี่ยมันไม่ได้ไม่เกี่ยวคนเราไม่จะพาเขาไปได้แล้วไม่เกี่ยว ใครมีตังค์หมดเลยเรามีได้เด็กๆ
สักครู่นะคะ